โกตัดสินใจวันนี้โกยังมีผมอยู่
ไม่มีตัวแข่งหรอกแต่ถ้ากูจะแข่งแล้วจบจะได้แล้วแล้วกู
ก็แล้วแต่โกเลย
จะหาเงินยืมไป
ก็ไปยืมมาเลยผมไม่ได้ว่าหรอกผมแพ้โกผมก็ไม่เสียใจแต่แต่
ง่ายๆหรอก
เอาไม่เป็นไรแต่มันก็ต้องมีการตายเกิดขึ้นอ้าวเชื่อเถอะไอ้คนที่โกส่งก็ต้องตายเอาเชื่อผมดิเอาดิ ก็ลองได้ ก็ลองดูดิถ้าได้แต่โกโกตัดสินใจบอกผมตรงนี้ถ้าโกบอกว่าจะส่งคนลงหรือไม่ช่วยผมเดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวนี้เงินยี่สิบล้านน่ะผมบอกว่าโกจะมาเรียกเงินผมยี่สิบล้านเงินยี่สิบล้านเนี่ยผมให้พ่อผมพูดหรือเปล่า
มีความหมายเลย
ผมพูดหรือเปล่าว่าโกไม่ลงเลือกตั้ง
กูก็ไม่กูก็ไม่อยากได้เป็นอยู่แล้ว
อ่าผมทำอะไรมาให้โกมั่ง
เมืองอยู่แล้ว
ผมทำอะไรให้โกมาทั้งชีวิต
กูก็รู้
ผมทำอะไรมาให้โกทั้งชีวิตผมติดคุกมาโกไม่เคยช่วยเหลือผมเลย
กูเป็นมึงว่ากูไปดีแล้ว
อ่ะแล้วผมก็ไม่เคยพูดอะไรสักคำหนึ่ง
เออกูไป
และครั้งนี้พอผมมีโอกาสที่จะทำอย่างนี้ผมก็ทำเพื่อใครแต่โกก็โทรไปบอกผู้นายกทุกคน
โอ้เนี่ยเขาโมโหกู
ก็โทรไปไม่เป็นไรโทรไปเลย
โอ้โห
เอาที่แข่งได้หมดเลยได้
โอ้โหเป็นสิบล้าน
อ่า
โอ้โหสิบล้าน
เอาที่แข่งได้เลยทุกคนแข่งได้หมด
ผมไม่ได้แข่งกับน้องเพื่อผมผมรู้ว่าถ้าผมแข่งกับน้องผมก็แตกกันแล้วคะแนนมันไม่มีใครได้หรอก
โอ้
โกก็บอกก็ก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน
แล้วพอโกได้ยินเสียงปืนแล้วโกได้ออกมาดูไหมคะพี่
โกตะกี้ผมก็ยังไม่ได้ถามรายละเอียดตรงนี้นะว่าออกออกมาดูไม่ได้ออกมา
ค่ะ
เขาแกก็คนแก่เนาะแกก็กลัวความความปลอดภัย
อ๋อ
แกถามไม่ถามลูกน้องเลยนะไปยิงลูกเลี้ยงกันทำไมแกถามนะพี่
ก็ คงยังไม่ได้ถามนะครับ อืม
เห็นบอกพี่เป็นเรื่องของเด็กๆหรือไงที่เขาบอก
อันนี้ผมก็ไม่รู้ผมให้ให้คำตอบพี่พวกพี่ไม่ได้เนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ยินจากปากใครสักคนหนึ่งเลย อันนี้ฟังจาก จากนาย
สจ.โต้งก็ เป็นเหมือน มือขวาของ โกธรหรือนายสุนทรนะ คือคอยช่วยเหลือเวลาที่นายสุนทรเนี่ยหาเสียงหรือว่าลงพื้นที่รวมถึงมีชื่อในกลุ่มผู้มีอิทธิพลเคยถูกตำรวจเนี่ยใช้ยุทธการปาจีนโมเดลเข้าตรวจสอบแล้วนะฮะพูดง่ายๆ เป็นผู้มีอิทธิพลกว้างขวางในเขตพื้นที่ดังกล่าวถือเป็นอีกบุคคลที่สังคมให้ความสนใจนะครับเพราะว่าการเสียชีวิตของเขาเนี่ยไปเสียชีวิตที่บ้านพักของโกธรนะฮะซึ่งเป็นพ่อบุญธรรม
น้องเดี๋ยวพอพี่พูดน้องต้องเงียบเดี๋ยวค่อยถามเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เล่าเหตุการณ์ก่อน
พี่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 ดันดันไปทางนู้นหน่อยครับดัน
อ่า
อ่าโอเค ทำไมครับพี่เต้ย
คือ น้องน้องมาเอาไมค์ออกเนี่ยเสียงพี่ดังอยู่แล้ว
โอเคโอเคพี่ทำไมครับพี่เต้ย
คือที่พี่มานะฮะคือคลิปเสียงอ่ะ ที่บุคคลที่สามอ่ะคือพี่ทุกคนก็หลายคนพอรู้เนาะ อ่าคือเหตุการณ์วันนั้นพี่ก็จะเล่าตามความเป็นจริงว่ามันคืออะไรนะครับนะครับ คือวันนั้นน่ะทางท่านสจโต้งอ่ะ เขาก็อ่าโทรหาพี่ตอนเย็น ตอนเย็นนะพี่อยู่ฉะเชิงเทราก็บอกว่าพี่อู้อยู่ไหนครับ บอกพี่อยู่ฉะเชิงเทราเพราะพี่กับสอโต้งเหมือนเป็นพี่น้องอ่ะ พี่น้องกันน่ะนะครับบอกพี่ผมต้องเข้าไปคุยกับโกให้รู้เรื่องบอกคุยเรื่องอะไรก็คือเรื่องเนี่ยประเด็นการลงนายกอบจว่าโกจะช่วยหรือไม่ช่วยบอกก็ได้ก็ไม่เป็นไรเอาไปขอความชัดเจนอ่ะพี่ก็รีบกลับมานะครับกลับมานะครับกลับมาจากแปดริ้วเพื่อมาเจอท่านสจโต้งแล้วเพื่อมามาพบท่านนายก นะครับ ครับ พอมาถึงที่ ออฟฟิศท่านนายกท่านก็ขึ้นมาผ่อนที่บ้าน อ่าท่านสจโต้งก็ให้พี่โทรหา ท่านนายก บอกโกน้องมันก็จะคุยด้วยก็กูไปหาหมอมา กูเพิ่งไปหาหมอมามึงค่อยเดี๋ยวค่อยคุยได้ไหม ต่อท่านสจโต้งบอกว่าพี่บอกเลยไม่ได้ก็คุยให้มันรู้เรื่องไปเลยอ่ะบอกนายเอา ลงมาเถอะน้องไม่มีอะไรหรอกก็คุยก็เรื่องเดิมๆมาแหละ อ่าท่านนายกเอาโอเคงั้นมึงเข้ามากันเพราะพี่ไม่มีอะไรพี่ก็เหมือนลูกคนหนึ่งต่อโต้งก็เหมือนลูกแกคนหนึ่ง นะครับ ก็เข้าไปก็ไม่มีอะไรฮะก็คุยก็เถียงกันเรื่องปกติว่าโกจะช่วยหรือไม่ช่วยแต่คลิปเสียงที่ออกไปวันนั้นน่ะคือท่านสอโต้งเขาก็บอกว่าพี่เดี๋ยวผมกดสายหาพี่ธรรมนัสนะครับเอาเขาพูดจะเอางี้เลยว่าคลิปเสียงมันหลุดไปได้ไง นะครับคือตอนเถียงโกเขาก็ถือโทรศัพท์อยู่อย่างนี้ พี่ก็ขอพูดตามความเป็นจริงนะอ่านะครับอ่า ก็ไม่มีอะไรก็คือว่าก็เถียงกันเรื่องปกติอะแหละพ่อลูกนะครับ ว่าเนี่ยโก ช่วยจริงหรือไม่จริงทำไมโกอะไรเงี้ยพี่ก็อยู่พี่ก็เถียงแล้วบางทีโกพูดอะไรไปถูกพี่ก็พี่ก็ต้องเถียง เถียงก็เหมือนก็คือช่วยน้องอะนะครับช่วยน้องว่าทำไมคือน้องเขาสจโต้งเขาต้องการแค่ว่าให้โกอ่ะยืนยัน ยืนยันว่าช่วยแน่นอนโกก็บอกก็มึงก็กวนตีนกูอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยตลอดทำไมมึงเรียก คนหัวคะแนนมาเนี่ยทำไมไม่ เอ่อทำไมไม่บอกกูด้วยอะไรต่างๆเงี้ยครับสจโต้งก็เขาคือเขาก็เถียงกันคือพี่ก็เอาไม่อยากให้สองคนทะเลาะกันเพราะ สองคนเนี่ยทะเลาะกันบ่อยมาก นะครับแล้วพี่ก็นั่งแล้วพี่นั่งรักษาการนายกอยู่อ่ะก็เหมือนเป็นตัวแทนทั้งคู่อ่ะนะครับ ก็เราก็ไม่อยากให้ทะเลาะกัน
เวลาทะเลาะกันเนี่ยเขาจะเรื่องอ้างบุญคุณกันแบบนี้
ก็เรื่องปกติเรื่องปกติเรื่องปกติก็คือว่าบุญคุณว่าว่าไม่มีอะไรเงี้ยเรื่องบุญคุณแต่มันก็เรื่องปกติอะฮะคือพ่อกับลูกทะเลาะกัน นะครับอ่าน้องก็ต้องเข้าใจไอ้ที่คลิปเสียงเราพี่ก็เลยสรุปแล้วว่ามีอะไรพี่ก็มาลงที่ผมแล้วกัน นะครับมาลงที่ผมแล้วกันเขาก็เลยแบบโอเคโอเคกูช่วยมึงโกไม่เคยร้องไห้สจโต้งก็เลยกอดโกโกผมก็ไม่เคยเห็นโกร้องไห้แล้วลงก้าวกราบเท้ากราบตีนโกพูดง่ายอ่ะพี่ก็ยืนดูอยู่ตลอดนะครับ ก็ยืนดูอยู่ก็ไม่มีอะไรก็จบแต่ได้สจโต้งจะขึ้นไปส่งโกบนบ้าน นะครับขึ้นไปส่งโกบนบ้าน ปรากฏว่าโกก็แกก็เครียดอ่ะนะพี่เข้าใจอ่ะคือคนอายุแปดสิบกว่าฮะโดนแบบว่าแต่โกก็บอกกูช่วยแกร้องไห้พี่ก็ไม่เคยเห็นโกร้องไห้แต่โต้ก็ไม่เคยเห็นโกร้องไห้เหมือนกัน โตโต้ก็กราบโกแต่แล้วก็จบก็ไม่มีอะไรโกก็ปิดบ้านชั้นล่างด้านข้างนะครับพี่ก็เดินออกกับสอโต้งออกมานะครับตรงประตูรั้วแต่บ้านโกเนี่ย เป็นประตูรีโมทนะครับ พี่ก็ออกไม่ได้คือพี่ก็พี่ก็ตะโกนเรียกไอ้เจ้าดาบเจ้าดาบคือลูกท่านรัฐมนตรีโอ้อะ ดาบเปิดประตูหน่อยดาบก็ไม่ได้ยินอ่าสักพักพี่ก็ยืนคุยกับสอโต้แป๊บนึงอะ ทางท่านสอโต้ก็เดินเข้าไปบ้านโกปกติบ้านโกอะพี่กับสอโต้เนี่ยก็จะเดินขึ้นกันปกติอยู่แล้วถูกไหมก็ไม่มีอะไรวันนั้นคนที่อยู่ในบ้านก็มี พี่ดาวลูกเขยโกแล้วก็เจ้าดาบพี่ติ๋มก็ไม่มีอะไรพี่แต่พี่ไม่ได้เดินเข้าไปด้วยพี่อยู่ตรงนี้แต่นี่พี่เห็นเจ้าดาบพอดีพอดีมันเปิดพี่ก็ตะโกนดาบเปิดประตูให้อาหน่อยอาปวดเยี่ยวอาจะออกไปอาออกไปผมก็ไปยืนคุยกับนายกตุ๋ย อ่านายกตุ๋ยบ้านเลยช้าเราเลยกันว่าเนี่ยอย่างนี้ครับ ไม่อย่างนี้พี่ไม่เป็นไรสักพักยืนประมาณสักสิบนาทีอ่ะสิบนาทีพี่ก็คิดว่าไม่มีแล้วว่าปกติอ่ะผมพี่ก็คิดว่าสอโต้งอ่ะได้ขึ้นไปคุยกับโกคือไปกราบโกอ่ะเพราะเขาส่งนออย่างนี้ประจำไม่มีอะไรหรอก คือเหตุการณ์มันไม่มีอะไรอ่ะพอออกมาปุ๊บอ่า ปืนดังขึ้นมาชุดหนึ่ง ดังขึ้นมาชุดหนึ่งประมาณสิบกว่านัดพี่บอกพี่ตุ๋ยเดี๋ยว ใจเย็นก่อนตอนแรกพี่ก็คิดว่าอ่า คุยกับโกแล้วแบบ เราเป็นลูกเราขอระบายหน่อยได้ไหมเงี้ยยิงขึ้นฟ้าสักนิดนึงอะไรประมาณนี้เราแล้วพี่คิดอย่างนี้ก็ไม่คิดว่ากันจะยิงกันเป็นชุด แล้วพอมันมีชุดที่สอง ปุ๊บพี่กับพี่ตุ๋ยก็หลบไปตรงนู้นสักพักโกโทรหาพี่อู้มึงอยู่ไหน เนี่ยผมอยู่ข้างล่างเนี่ยแล้วนายแล้วนายยิงปืนทำไม นายยิงปืนลงมาเหรอกูจะยิงทำไมมันมีอะไรกันมึงมายิงปืนในบ้านกูทำไม พี่บอกเอ้านายนายไม่ใช่เหรอเนี่ยเรียกตำรวจเข้ามาแล้วงั้นนายปิดห้องก่อนแล้วกันนายอยู่เออกูห้องเดี๋ยวกูล็อกห้องก่อน พอเตะปุ๊บอ่า พอเปิดปุ๊บ ตำรวจเข้ามาปุ๊บอ่าก็ปิดเครื่องแต่นี่ก็ชุดตำรวจก็เข็นลิงพื้นที่พี่ก็ได้ยินแค่นี้ครับแต่ตอนยิงอ่ะไม่มีพี่ไม่เห็นแต่ที่อยู่หน้าที่สอบพี่ดาวสอบอะไรเป็นพยานเพราะห้องแกมันเป็นอย่างนี้ คือตอนนี้มันไม่ประเด็นมันมันมันไม่ยากไอ้นี่คือก็สอบคนยิงว่ามันยืนยิงยังไงวิถีกระสุนยังไง แนวทางการสอบสวนมันไม่ยากหรอกพี่จะบอกให้ก็คือเอาตามข้อเท็จจริง
อ่ะ
นะครับ
โอเค
ตามข้อเท็จจริงมันไม่มีอะไรเลย
ท่านรองฮะในส่วนที่ท่านรองเล่าเนี่ยมันเป็นส่วน
ครับ
part แรกหรือ part สอง
part แรก part แรกตอนที่เถียงกันที่มีเสียงคลิปอะเสียงผม
นี่ part แรกใช่ไหม
อ่าไม่มีอะไรอ่า
อ่ะ ยังไม่มีการยิง
ไม่มีไม่มี
ที่ท่านรองพูดเนี่ยนะ
อ่าอยู่ในบ้านโกไม่มี
มันมายิง part สอง
เพราะตอนที่สจโต้เดินเข้าไปในบ้านโก
อ่ะ
เออเดินเข้าไปในบ้านโกเขาเดินไปกับลูกน้องเขาลูกน้องเขาก็อยู่อ่ะคือประตูเข้าบ้านอ่ะลูกน้องเขาก็อยู่หน้าประตูสจก็เดินขึ้นคือสจโต้งอ่ะกับผมเนี่ยก็เดินขึ้นบ้านโกเป็นปกติอยู่แล้ว
ประตูบ้านน่ะ
ฮะ
ใครเป็นคนสั่งให้ปิด
มันไม่สั่งให้ปิดคือเป็นประตูรีโมทก็จะปิดเปิดปิดอยู่แล้วก็คือว่าแต่อย่าง
นั่นแหละ
คืออย่างเข้าไปอ่ะคือตอนแรก part แรกคือเข้าไปคุยข้างในพอเราเข้าไปเขาปิดประตูอยู่แล้วปิดตั้งแต่ตอนแรก
อ่ะ
ปิดตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยพอเดินออก
อัตโนมัติหรืออะไร
อะไรรีโมท
ใครเป็นคนกดรีโมท
น่าจะอ่าลูกหลาน ลูกพี่โอเจ้าดับ
อ่ะ
ลูกคนโต
มันเป็นพฤติกรรมปกติว่าใคร
ปกติ
ใครเข้าออกจะต้องกด
ใช่
ไม่จำเป็นต้องมีคนสั่ง
ไม่ต้อง
อ่ะแต่คือท่านล็อกข้างใน
เรื่องปกติ อ่า
คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าใช่ไหม
ไม่ใช่ผมยังออกเลย
แต่ต้องบอกอ่ะ
ก็ต้องตะโกน
อ่ะต้องบอก
ก็ต้องก็บ้านเขาเราก็ต้องตะโกนบอกไปแล้วเปิดประตูให้อาหน่อยอาปวดเยี่ยวก็กดผมก็ออก
อืม
พอสอโต้ก็เดินไปปกติก็ไม่มีอะไรประตูก็คุยกันเรื่องปกติบอกพี่ใจก็บอกให้สจก็ใจเย็นมากอะไรป่ะ
เข้าไปครั้งที่สองเนี่ยก็คือ
อ่า ก็ยังไม่ได้ออกกันไง
อ่ะ
คือประตูปิดอยู่ก็คือเจ้าดาบมันไม่ได้ยิน
อ่ะ
ผมมันก็ยังไม่กดรีโมทให้ก็ยังไม่ยินแล้วก็ก็ไม่มีอะไรถอโต้เขาก็เดินไปกับลูกน้องเขา
บ้านก็ล็อกเลย
ไม่ไม่ล็อกมันก็มันจะไม่ได้เปิด
อ่ะโอเค
ก็จะไม่มันก็ยังไม่ได้เปิดไงแล้วต่อโต้เขาก็เดินไป ก็ไม่มีอะไรแต่เนี้ยผมก็เดินขึ้นไปสักพักหนึ่งผมก็ยังไม่ได้ออกนะ
อ่ะ
อยู่ตรงหน้าประตูอ่ะทีนี้ผมเห็นเจ้าดาบ
โอเค
ผมจะผมก็จะกดดาบเปิดประตูให้อาหน่อยอาปวดเยี่ยวอ่า มันก็กดประตูผมก็เดินออกไปกับลูกน้องผมก็ไม่มีอะไรก็ไปยืนคุยกับนายกตู่สักพักหนึ่งก็มีแค่เนี้ย
อยู่นอกตัวบ้าน
แล้ว
นอกตัวบ้านหรือ
ใช่
นอกตัวบ้านแต่เห็นภายในตัวบ้านไหม
ที่ผมเห็นก็เห็นอาดาวกับเจ้าดาบนั่งอยู่
เนื่องจากเป็นอะไรเป็นกระจกใช่ไหม
เป็นกระจกก็เห็นอยู่แต่ที่ยิงที่ผมไม่หาที่เห็นนะคือที่อาดาวนั่งมันเป็นห้องรับแขกแต่ก็จะขึ้นห้องนอนโกเนี่ยมันจะมีแบบเหมือนว่าเป็นฉากบันไดขึ้นแล้วเดินอ้อมไปอย่างเงี้ยแล้วขึ้นบันไดอ่า
อ่าเห็นนะ โอเค อ่าส่วนที่พี่เห็นเนี่ย
แค่นั้นผมเห็นแค่นี้
พี่เห็นกี่ท่านที่อยู่ในในบ้านช่วง part สองที่จะก่อนยิง
ที่เห็นชัดๆตอนที่กดรีโมทให้ผมนะต่อโต้งก็เดินไปอย่างนี้คือประตูเนี่ยมันจะเข้าทางนี้ส่วนอาดาวเนี่ย
อ่า
อ่าแฟนพี่โอเนี่ยเขาจะนั่งอยู่ตรงนี้อยู่เห็นสองคน
สองคนและอีกหกท่านที่ถูก
ไม่เห็น ไม่เห็น
ไม่เห็นตั้งแต่ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก part แรกนะ
ไม่เห็น ไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่เห็นการันตีว่าผมไม่เห็น
ไม่มีคนซ่อนอยู่
ไม่มี
ในตอนนั้นมีแค่สจโต้งมี
ไม่มีไม่มี
ท่านโกธร
ผม
แล้วก็มีท่าน
อ่าแล้วก็ลูกน้องต่อโต้งแล้วก็ลูกน้องผมที่ยืนคุย
แล้ว แล้วไอ้หกท่านที่โดนแจ้งข้อหาเนี่ยมันเล็ดลอดเข้าไปได้ยังไงเนื่องจาก
ผมถามเจ้านายแล้วอันนี้คือผมถามไปแต่ผมก็ไม่รู้เจ้านายบอกว่ากูไปหาหมอ
มันต้องมีรีโมท
กูไปหาหมอเด็กมันก็อยู่ข้างบนอยู่ในบ้าน ก็แค่นี้
มันอยู่ก่อนหน้านี้
คือ ก็คือก็บ้านเขาโกเขากลับไปนอนแล้วอะ เข้าใจไหมฮะที่คือไปหาโกนี่คือโกเขากลับจากออฟฟิศกลับไปห้องนอนแล้ว
อ่ะ
เด็กมันก็นอนอยู่ในบ้านของมันอยู่แล้ว
คือลูกน้องนี่คือดูดูปกติอยู่แล้ว
อยู่ปกติอยู่แล้ว
คอยดูแลครอบ
ก็คนอายุแปดสิบหกอะ
อ่ะ
ถ้าจะให้แล้วน้องๆจะให้แกอยู่กันนี่พี่ไม่ได้เข้าข้างไงนะ
ครับ
พี่ตั้งแต่ที่เกิดเหตุวันเกิดเหตุพี่คุยกับท่านผู้จัดการคุยกับผู้การคุยกับรองผู้การคุยกับท่านรองผู้ว่าก็พี่ก็พูดอย่างนี้หมดก็มันเป็นอย่างนี้
อ่ะ แต่สงสัยว่า
ถามได้
หกท่านเนี่ยที่อยู่ในบ้านเนี่ย
อืม
มันนอนอยู่ในละแวก
อันนี้พี่ไม่รู้ว่าเขานอนตรงไหนว่าพี่เพราะพี่ปกติท่านนายกอ่ะจะไม่ค่อยกลับบ้านแกจะมานอนที่กรุงไทย
มันนอนในละแวกไหนแล้ว อ่า
แกจะมานอนที่กรุงไทยแต่วันนี้แกไปหาหมอแล้วต่อโต้ก็นัดโกมาที่ออฟฟิศแต่โกก็อยู่อ่าไม่อยู่แกแกคือแกคงจะเหนื่อยอ่ะแกก็เลยกลับบ้านนอนดีกว่า
อ่า ก็พี่ก็ยังสงสัยว่าหกท่านนี่ เข้าไปอยู่ในจุดเกิดเหตุได้ยังไง
อันนี้พี่ไม่รู้เพราะปกติถ้าโกนอนมันก็นอนอยู่ในบ้านอยู่แล้ว
ใช่ไหม ทั้งหกท่านเนี่ยมันมีอาวุธติดตัวตลอดไหม
ก็ปกติไปไหนนายกอบจคือก็มีอยู่แล้ว พูดตรงมันก็มีอยู่แล้วมันเรื่องปกติ
อ่ะ ทั้งหกท่าน
ก็มีอยู่แล้วอ่าผมพูดแล้วก็มี
ที่ทราบ อ่ะและ
ติดตัวอยู่ตลอด
ไอ้ปืนลูกซองเป็นของใคร
ปืนเดย่าผมรู้ก็ของโกคือชุดได้แต่ผมไม่รู้ชื่อใคร คือปืนมันมีอยู่แล้วก็ผมอยู่กับโกพูดตรงก็ผมก็เห็นปืนมันอยู่นี่อยู่
ไอ้ปืนนั่นนะเป็นปืนลูกซองป่ะ
ลูกซองไม่ใช่อาวุธสงครามเป็นลูกซองเดย่าของตุรกีเป็นลูกซองแมกกาซีน
อ่ะฮะ
เออ
แล้วไอ้ส่วนปืนสั้นเนี่ยเป็นของใคร
ก็ปืนสั้นผมปืนเรื่องปืนนะผมรู้ว่ามีเพราะติดตามอ่ะเข้าใจว่าติดตามนักการเมืองหรือในประเทศไทยตรงไหนติดตามนักการเมืองไม่มีใครพกปืน
โอเค
แต่ปืนสั้นผมก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าปืนชื่อใครชื่อใครมันเป็นไปไม่ได้หรอก
อ่ะ โอเคแล้วถ้ายินเสียงปืนนัดแรก
เออ ไม่นัดแรกเป็นชุดเลย
ชุดแรก
อ่า
ประมาณ
กี่นัด
โอ้ มีสิบกว่า
จากข้างในหรือข้างนอก
ข้างนอกเอ้ยไปข้างในข้างในในบ้านเสียงไปในบ้านใช่
ในตัวบ้าน ตัวบ้าน
ใช่
ประมาณสิบกว่านัด
ใช่
อ่ะตอนนั้นน่ะคิดว่า
นึกว่าเอาเอาพูดตรงนะตามความรู้สึกผมเลยนะอ่าต่อหน้าพระเป็นพยานนะผมไม่ว่าสจโต้งอ่ะเขาคุยกับนายแล้วก็ขอระบายแบบขึ้นฟ้าอะไรหน่อยผมคิดอย่างนี้เพราะน้องผมว่าเขาเป็นคนแบบว่าอารมณ์ร้อนนิดนึงแต่เขาก็เป็นคนรักทุกคนแหละ
แล้วระบายในบ้านมันไม่โดนหลังคาเหรอ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบแต่ความรู้สึกผมเฉยๆได้ไหม
โอเค
เออผมก็ไม่รู้หรอกเขาทำไมเขาอะไรผมพูดจากความรู้สึกผมอะ
อ่ะหลังจากชุดแรกผ่านไป
อ่า ครับ
อ่ะชุดที่สองตามมา
ห่างกันประมาณ ไม่เกินยี่สิบหรือสามสิบวินาทีแหละ
อ่ะ เห็นตอนนั้น
ผมคิดว่าถ้าจะเป็นเหตุการณ์น่าจะเป็นการซ้ำแหละ
อ่ะเห็นไหมว่า ร่างสจโต้งหล่นหรือวิ่ง
ไม่เห็น ผมอยู่ข้างนอกผมจะเห็นได้ยังไง
อ่ะตอนแรกพี่บอกเห็น ว่าเห็นข้างในระดับ
ก็เห็นข้างในที่เป็นที่จะเป็นที่รับแขกที่มีที่มีอ่าพี่ดาวที่แฟนรัฐมนตรี
ครับ
กาไอ้ดับนั่งอยู่ต้องไปดูที่เกิดเหตุแล้วคือว่าเขายิงกันข้างในแต่ตรงนี้มันเป็นห้องรับแขก
อ่ะข้างใน
ก็เห็นแค่นั้น
ข้างในเนี่ยคิดว่ายิงบริเวณชั้นหนึ่งหรือชั้นสอง
อะไรนะผมไม่เห็นผมไม่รู้มันต้องดูวิถีกระสุน
อ่ะ
ผมก็พูดในสิ่งที่ผมรู้ผมเห็น
มาฮะ
โอเคไหมครับ
อ่ะ
ตอนนั้นที่มีการยิงเนี่ยเขาปิดไฟยิงไหม
อืม ผมไฟก็เปิดปกติไม่มีอะไรเลยก็มองก็ไฟก็เปิดปกติเนี่ย
มีการยิงตอบโต้จากข้างนอกเข้าไปไหมฮะ
เออ ไอ้ตรงนี้ผมไม่เห็นดีกว่าเพราะว่าผมกับนายกตุ๋ยอ่ะมันจะมีรถบัสใช่ไหม ผมก็หลบว่าเสียงปืนมันดังอ่ะ แต่ถ้าดูจากวิถีกระสุนจากข้างนอกไปมันก็มี
แสดงว่า
ก็ก็คือเราพูดตามความจริงอ่ะ
คำว่าไม่เห็นดีฝ่านี่คือยิงหรือไม่ยิง
ก็ถ้าดูจากวิถีกระสุนแล้วก็มีจากยิงมาจากนอกด้วย
จากข้างนอกเป็นใคร
ไม่ทราบ
เป็นคน
อันนี้ไม่ทราบดีกว่า
เป็นคนของสจโต้ง
เพราะผมไม่เห็นผมไม่ทราบดีกว่า
เป็นของสจโต้งมากี่ท่าน
โอ้ประมาณสัก สิบสิบกว่ามี
สิบกว่าท่านรวมสจโต้งด้วยนะ
สิบกว่า รวมด้วยของผมว่าประมาณสี่ห้าคน
แล้วเหตุผลใดสจโต้งถึงได้เข้าไปคนเดียวเป็นการกีดกันไม่ให้อีกสิบกว่าท่านเข้าไปหรือว่า
ไม่ใช่คือบ้านโกอ่ะคือถ้าเข้าไปบ้านใหญ่ที่แกนอนอ่ะนะลูกน้องมีความจำเป็นจะต้องเข้าไปไหม กับชุดติดตามว่าผมว่าสจโต้งเนี่ยผมสามารถเดินใส่เกงในตัวเดียวเดินขึ้นไปหานายผมได้ มันไม่จำเป็นเลยครับที่จะต้องเฮ้ยเดินขึ้นไปหาโกแล้วลูกน้องกูแม่งสิบคนเดินขึ้นไปมันจะเป็นไหมครับ เอาแล้วเอาตามเหตุและผลนะตามเหตุและปัจจัยนะนะครับอ่าถามได้ผมตอบได้หมด
ส่วนก็คือสรุปแล้ววันนั้นลูกน้องอยู่ภายในตัวรั้วบ้านหรือว่าอยู่นอกรั้วบ้าน
คือชุดที่เดินตามสจโต้งไปอ่ะอยู่ในบ้านอยู่ในรั้วก็อยู่ด้วยกันผมว่าอยู่ในรั้วบ้านแต่ลูกน้องผมอ่ะก็รอเปิดประตูแต่โทรสจโต้งเดินไปลูกน้องสจโต้งก็เดินตามไปด้วย
หืม
ที่เหลือด้านนอกของสจโต้งกี่คน นอกรั้ว
โอ้ลูกน้องเขาเขาเยอะอ่ะ
อืม
ลูกน้องเขาเยอะ
และในรั้วเดินตามไปกี่คนพี่
ผมว่าก็ต้องมีสี่ห้าคนน่ะ
ห้าคน
ก็คือมีทั้งสองฝั่งก็มี
ก็มี มีทั้งสองฝั่งแต่ลูกน้องโตโต้อยู่นอกแต่แต่ผมคือคุยกับพี่ใจอ่ะลูกน้องเขาที่เป็นตำรวจน่ะรู้สึกว่าพอเปิดประตูพี่ใจก็เดินสวนตามสจโต้งเข้าไป
อ่ะ
รู้สึกว่าเห็นเขาบอกว่าไปนั่งอยู่กับพี่ดาวด้วย
พี่พี่ใจเป็นตำรวจที่ไหน
อ่าเป็นตำรวจที่กองเมืองนี่แหละ
เป็นกองเมืองไปวันเกิดเหตุกับสจโต้ง
อ่า อยู่อยู่ด้วยไปด้วย
ยังรับราชการอยู่
ยังรับอยู่ก็คือว่ารู้จักกันคือนอกเวลาราชการแล้วก็ไม่มีอะไรหรอก
กี่ท่านวันนั้นที่ตำรวจไป
ตำรวจก็เห็นนะที่ผมเห็นก็เห็นพี่ใจแหละคนเดียว
อ่าพี่ใจเป็นคนยิงด้วยไหม
ไม่ยิงเขาจะยิงทำไม
ก็ในเมื่อมันมีการ
ก็ผมไม่เห็น
มีการยิงจากข้างนอกเข้าไป
ถ้าไม่พี่ใจคือตอนก่อนจะยิงเนี่ยพี่ใจก็เดินเข้าไปแล้วเดินเข้าไปข้างใน
การยิงจากข้างนอกเข้าไปคิดว่าโดนกระจกหรือว่าคนข้างในยิงโดนกระจกบ้านของโก
ไม่ทราบต้องดูวิถีกระสุนดีกว่า
อ่า
ผมคิดไม่ได้หรอกต้องดูตามหลักพิสูจน์หลักฐานนิติเวชดีกว่า
ได้ยินไหมได้ยินเสียงกระจกไหมตอนนั้น
อุ้ยมันไม่ได้ยินหรอกครับเสียงปืนน่ะ
ขอ ขออนุญาตถามพี่ทำไมพี่ต้องใช้คำพูดว่าขอไม่เห็นดีกว่า มันก้ำกึ่งระหว่างเห็นกับ
ขอไม่เห็นเนี่ยคืออะไรที่ผมเห็นผมบอกดีกว่าอะไรที่ไม่เห็นผมบอกไม่เห็นดีกว่าเออจบนะอ่าอ่าต่อได้ถามได้ เอางี้จริงๆนะคือสจอ่ะ เขาก็ มีปัญหาเล็กน้อยกับเด็กๆอ่ะ เอาพูดกันตรงๆ นะครับพูดกันตรงๆพูดกันตรงๆ ก็สจโต้งก็ไม่ค่อยชอบหน้า นี่ฮะ
ถึงขั้นไหนถึงขั้นไหน
เคยดำเนินคดีกันไหมคะ
เออ
ก็เอางี้คือในพื้นที่จะรู้กันดีกว่าเพราะขั้นไหนผมไม่ตอบดีกว่าเพราะผมก็ไม่รู้จิตใจเขาก็โกรธ
ครับ อธิบายหน่อยตามที่ประสบการณ์พี่และพี่เป็นในฐานะรองนายกว่าเขาเคยมีการทำร้าย
อะไร ในฐานะรองนายกด้วย
มีการทำร้ายหรือว่ามีการคุกคามอะไรเงี้ย
ก็มันก็ไม่ถึงคุกคามเราก็เจอก็คือว่าสจโต้งเขาก็อยากจะสั่งสอนเด็กๆหน่อยแต่สั่งสอนบ่อยไปหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
สั่งสอนนี่มันใช้กับครูแต่นี่สจโต้งสั่งสอนลูกน้อง
แหมผมใช้ภาษาผมได้ไหมบางทีผม เออบางทีผมก็ไม่รู้จะตอบไงอ่ะเอออ่า
สั่งสอนยังไงพี่สั่งสอนยังไงพี่
ก็คิดว่าถ้าถึงเกิดการยิงขนาดนั้นมันคิดว่าจะแบบไหนอ่ะ
พี่แสดงว่า
เออพี่พี่พี่เป็นเป็นท่านรองอ่ะ
พี่ถึงขั้นดำเนินคดีต้องจ่ายเงินชดใช้กันเลยไหมคะ
เออ
ฮะ อืมแต่ก็คดีก็ไม่ได้ถึงสจโต้งนี่ไอ้เรื่องอะก็อาจจะเป็นทะเลาะกันเรื่องอื่นก็ได้ที่ก่อนมีคดีเมื่อสองปีก่อนอ่ะ
เลวร้ายถึงขั้นกระทืบไหมด้วยความเคารพ
กระทืบก็สจโต้งเขาเขาเขาก็ไม่ได้โดนดำเนินคดีเนี่ยแต่ว่าสจโต้งเขาก็ไม่ได้ทำนี่ นะครับเอางี้ดีกว่าแล้วมันเป็นเรื่องเอาเอาเรื่องวันนี้ดีกว่า
พี่ขอขออนุญาตนิดนึงนะทำไมวันนั้นทำไม ลูกน้องถึงกล้ากล้ายิงสจโต้งทำไมไม่เกรงใจโกโกธรเนี่ยพี่
ทำไม ผมเหตุการณ์ข้างในอ่ะแต่ที่โกผมคุยโทรศัพท์กับโกตอนเกิดเหตุนะโกบอกกูเห็นได้ยินเสียงมันทะเลาะกับ ไอ้ก๊อฟ
อืม
ไอ้ก๊อฟ คือก๊อฟเนี่ยเป็นเด็กซื้อข้าวเด็กขับรถโก
ครับ
นะครับไอ้ไอ้ตัวรู้สึกจะเป็นเด็กเลี้ยงม้าเด็กอะไรเงี้ย
ครับ
ตอนแรกผมนึกว่าไอ้อ้วนคือเด็กผู้น้องโกเนี่ยก็มีแต่เด็กๆที่ท่านเห็นนั่นแหละ
ครับ
นะครับ ก็ก็ต้องท่านก็ไปเช็คกันเอาว่าบางทีข่าวออกมาเนี่ยผมว่า คือผมไม่เป็นคนไม่ค่อยชอบแถลงข่าวผมชอบจะให้การผมให้อยู่ในสำนวนดีกว่าแต่บางทีข่าวผมเห็นออกไปนะบางทีมันข้อเท็จจริงอ่ะ
คือ คือหมายความ คือหมาย
พวกนักพวกท่านท่านก็ต้องเข้าใจว่าข้อความจริงมันต้องมีอยู่เรื่องเดียวผมเล่าร้อยครั้งก็เป็นอย่างนี้ถ้าผมผิดแม้แต่ครั้งเดียว
โกโกโกธรเนี่ยรู้ไหมว่าคุณก๊อฟเนี่ยที่มีการรับสารภาพ
ขอน้ำ ขอน้ำ
อาโกธรไอ้โกธรเนี่ยรู้ไหมว่าที่คุณก๊อฟรับสารภาพว่าเป็นคนยิงเองเนี่ยโกธรโกรธไหมโกรธคุณก๊อฟไหม
ขอน้ำขอน้ำขอน้ำขวดน้ำ น้ำให้พี่เขาขวด
ถามว่าโกรธไหมมันก็รู้น้องมันก็เรื่องปกติว่ายิงทำไมอะแหละที่ผมคุยกับแกตอนที่ผมมานะมันยิงทำไมมันก็ต้อง มัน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 คือเรื่องความรู้สึกจิตใจอ่ะของแต่ละคนเนี่ยเดี๋ยวพี่แป๊บนึง เอ่อ รู้ความรู้สึกจิตใจแต่ละคนนะผมไม่ตอบในเชิงลึกไม่ได้หรอกถ้าผมตอบไปมันก็คือความรู้สึกผมอ่ะ ใช่ไหมอ้าว ผมตอบถูกไหมถามว่าโกโกรธไหม ผมจะไปอย่างแกไม่ได้แต่ดูเผลอเผินแกก็ ไปยิงกันทำไม
พี่แต่แสดงว่าตอนตอนที่
เออ
จอบทะเลาะกับสจเนี่ยโกโกได้ยินเสียงนะฮะก่อนก่อนจะยิงไง
เออ ก็ได้ยินแกบอกก็ได้ยินว่าเสียงมันทะเลาะไอ้ก๊อฟ
ทะเลาะว่ายังไงพี่เสียงกันว่าไง
ก็แกพูดแค่นี้ก็ทะเลาะกันแต่ปกติก็มันก็บ่อยอยู่แล้วอะ
อืม แล้วก่อนอะไรนั้นฝ่ายจะได้ยินเสียงปืนอีกนานมาจากเสียงสิ้นสุดเสียงทะเลาะแล้ว
นานไหมมันก็ใกล้ๆกันอะ
อืม
ใกล้ๆกันถ้าพูดตรงชุดสองเหมือนซ้ำอะ ซ้ำเหมือนไม่ให้รอดอะ
ขออนุญาตขออนุญาตครับรองนายกในเมื่อความจริงมีเพียงหนึ่งเดียววันนั้นนอกจากว่า
ครับ อืม
ลูกน้องของทั้งสองฝั่งนะครับ
อืม
มีบุคคลอื่นที่อยู่ในนั้นมีใครบ้างนอกจาก
ที่อยู่ในบ้านเอาจะ
ที่มีทั้งตำรวจด้วยอ่ะมีมีใคร
เอาเอาที่พี่เห็นดีกว่านะ
ในเมื่อความจริงมีหนึ่งเดียวมีใคร
ที่พี่ติ๋มพี่ไม่เห็นพี่เห็นพี่ดาวกับเจ้าดาบแค่นั้นสองคน
แล้วตำรวจอะครับ
เออแค่นั้น ก็ตำรวจก็พี่ใจไงดาบใจไงก็มีแค่นั้นอ่ะ